Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family เนี่ยนะครับผมนะครับ อันนี้เห็นแล้วนะครับว่าผมได้มาแล้วนะครับ ก็คือโล่เงินนะครับ ที่มี Subscribe นะครับถึง หนึ่งแสน sub ก็ขอบคุณมากณโอกาสนี้นะครับ ทุกท่านนะฮะที่มาชมนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับ อยากมาเป็นกำลังใจผมนะครับ ก็ใช้นิ้วนะฮะจิ้มไปตรง Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยนะครับผมถ้าท่านติดตามเฉยๆโดยไม่กดกระดิ่งสีดำแสดงว่าท่านไม่ปรารถนาที่จะให้ช่องนี้เตือนท่านในโอกาสถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับประเทศจีนกำลังเป็นประเทศที่ หวาดหวั่นไปทั่วโลกนะครับ เพราะว่า จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้คำว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา ไม่ปราณีชาติใดเลยนะครับ ทำไมจีนจึงอยากครองโลกทุกอย่างครับ ผมไม่เข้าใจ ไม่ให้เกียรติชาติอื่นเลย ไม่มีมารยาท หมายความว่าคุณก็รู้ว่าชาติเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับคุณทางธุรกิจ ทางเศรษฐกิจ คุณลุกคืบจะกินรวบทั้งโลกเลย ไม่แปลกที่ประเทศต่างๆเขาขึ้นภาษี ไม่แปลกที่ประเทศใหญ่ๆเขาไม่กลัวคุณ เขาตั้งภาษีสินค้าของจีนเลย ถ้าคุณจะเข้ามาคุณต้องเสียภาษีเยอะๆ จะทำให้รู้สึกว่า คุณจะได้กำไรจะได้เงินทองจากเขาเนี่ย คุณจะต้องให้เงินกับประเทศเหล่านั้นด้วย เพราะว่าชาติอื่นเขายำเกรงชาติอื่นเขาเกรง เขากินไม่มุมมามอ่ะ แต่จีนนี่กินมุมมาม เอาง่ายๆครับเพื่อเห็นภาพครับก็คือก็คือในแถบอาเซียนเราเนี่ยมีแต่ประเทศยากจนอ่ะ ประเทศจีนเขาไม่เคยคิดนะครับว่าประเทศเหล่านี้ควรจะยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองครับ ท่านสังเกตไหม มันเหมือนว่าทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยเป็นตลาดขายของของจีนเนี่ยเหมือนมือมือจีนยาวเนี่ยมันสาวได้สาวเอาเนี่ย แสดงว่าประเทศนี้ ไม่มีมารยาทนะ เกรงใจประเทศเล็กๆเลย ลาวเขมร ลาวเขมรไทยเนี่ยกำลังจะตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจชนิดที่ว่าแค่ที่ระบายสินค้า ทำไมจีนจึงเพ่งมาทางอาเซียนและประเทศที่ ไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับเขาครับ เพราะสินค้าต่างๆเหล่านั้นครับทางยุโรปอเมริกาเขาขึ้นภาษีครับเขากำลังมีปัญหากับอเมริกัน อยู่ตรงข้ามกับอเมริกัน แต่จะกินรวบอเมริกัน อเมริกันตั้งภาษีสินค้าที่สูง เพื่อไม่ให้สินค้ามันวิ่งเข้าไปหามากมายมันควบคุมไม่ได้ ประเทศจีนนะครับเป็นประเทศสังคมนิยม แต่จะอ้างสิทธิเสรีภาพทางการค้า ดังนั้นประเทศจีนจะใช้สังคมนิยมเฉพาะอำนาจในประเทศจีน และจะใช้อำนาจในการรวบรวมแผ่นดินต่างๆที่จีนคิดว่าเป็นของเขาเนี่ยส่วนทางเศรษฐกิจธุรกิจเนี่ย เขาจะอ้างสิทธิเสรีภาพที่สินค้าของจีน จะต้องเข้าไปในประเทศนั้น นักธุรกิจของจีนสามารถที่เข้าไปในทุกประเทศได้ ผมว่าจีนเนี่ย จะไร้มารยาทในเรื่องเหล่านี้นะ เช่นประเทศเล็กๆเนี่ย ลาวเขมร ไทย เพราะเวียดนามเขาแกร่งเขาไม่ให้จีนเข้า ฟิลิปปินส์เขาก็มีความเด็ดขาดกับจีนเพราะเขามีปัญหาอะไรกันอยู่กับจีนเขาจะเด็ดขาดดังนั้นเหลือสามประเทศเราเนี่ยแหละครับ จะซวย เป็นที่ระบายสินค้าของจีน รถไฟฟ้ายุโรปอเมริกันเนี่ยเขาตั้งภาษีเขาไม่ให้เข้าไป มันทำลายสินค้าพวกเขาด้วย เมื่อส่งไปไม่ได้ จีนจะต้องเทมาทางประเทศไทย ยังมีธุรกิจสีเทาสีดำสีมืดนะครับมาจากจีนทั้งนั้น ไม่ได้เกรงใจเลยว่าประเทศเล็กๆเหล่านี้เขาจะอยู่ยังไงเขามีประชาชนของเขา จะไม่ให้เขาผลิตสินค้าเลยเหรอ จะไม่ให้เขาขายสินค้าเลยเหรอ ดั้มราคาเพื่อจะมาทำให้ทำให้ประเทศเหล่านี้ตายไปหมดเลย ดังนั้นคนไทยเนี่ยมีค่านิยมในการรักจีน ชอบจีน นะครับแล้วก็พยายามแสดงตัวเกียรติทางยุโรปอเมริกัน ตอนนี้ก็เรียกว่างอมพระรามเลยนะครับ รู้ตัวอีกทีเมื่อสายครับ เสียเปรียบประเทศจีนพินาศย่อยยับของประเทศไทยครับเรียกว่าขาดดุลการค้ามหาศาล แล้วก็จะทุ่มตลาดมาในไทยทั้งหมด กวาดไม่ว่าจะเป็นเช่าที่ดินไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ดังนั้นไทยเตรียมเจ๊งได้เลย ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ มาดูข่าวนี้นะครับว่าตอนนี้ ทั่วโลกกำลังเห็นภัยอันตรายจากประเทศจีน ใครที่พยายามที่จะเข้าไปในจีนตอนนั้นน่ะ เพราะว่าจีนมีแรงงานราคาถูก หวังว่าเมื่อมีแรงงานราคาถูก ก็จะทำให้ผลผลิตของบริษัทต่างๆที่เขาไปลงทุนเนี่ย ก็จะได้กำไรมากขึ้น นะท่านรู้หรือไม่ว่าตอนนี้นะครับ มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ อ่าบอกว่าทรัพย์สินต่างๆในจีนนะครับ ตอนนี้นะครับ ค่อยๆลดลงเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินทุนต่างชาติที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ นะฮะ ตอนนี้เรียกว่าไหลออกจากจีนมโหฬาร นับเป็นการถอนเงินออกจากจีนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ตอนนี้รัฐบาลจีนครับ เรียกว่ากำลังเครียดทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้รัฐบาลจีนจะทำอย่างไร เมื่อเจอสถานการณ์อย่างนี้ มีหลายบริษัทครับ ถอนออกมาจากจีนไปสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศจีน และประเทศจีนจะกินรวบทั้งโลก ไม่ได้สนอกสนใจว่าประเทศนั้นประเทศนี้จะเล็กจะน้อย มันจะกินหมด โจมตีไปทั้งโลกครับ จีนจะใช้อิทธิพลทางทหารในความหมายเขาว่าอิทธิพลน่ะความน่ากลัวน่ะ แล้วก็จะคิดว่าถ้าไปแตะจีนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะเกิดปัญหากับประเทศตัวเอง ตอนนี้ทุกประเทศจะรู้สึก แล้วประเทศไหนไปพลาดนะครับในการกู้ยืมเงินของจีนมหาศาล อันนี้เรียกว่าชาตินี้คุณก็ไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้แล้วครับ เพราะว่าเจอจุดเกรงใจมหาศาล ไทยยังมีโอกาสครับที่ไม่หลงกู้เงินจีน แต่ไทยก็ซวยครับ เพราะว่า สินค้าทั้งหมดของจีนจะส่งมาที่ไทย เพราะว่า เขาแก้ขัดในการทำการตลาดทางยุโรปอเมริกาไม่ได้ครับ รถต่างๆจะลงมาที่ไทย ไทยจะเป็นที่เก็บซากสินค้าของจีน ไม่ต้องห่วงว่าจีนจะไม่มาเที่ยวไทยครับ คำว่าเที่ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเรามีดึงดูดนักท่องเที่ยว อย่าเอาความรู้สึกนี้ที่จะมาเกรงกลัวจีนทุกเรื่อง ถ้าอย่างนั้นก็ยอมเป็นมณฑลก็ได้ ถ้ากลัวขนาดนั้น นะฮะ จริงๆมันต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับเช่น บริษัทรถยนต์สันดาป ของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าต้องถอนออกจากจีนมาหมดแล้ว อยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมันไม่เกรงเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยไม่เห็นหัวใคร เขาเรียกว่า จีนมือยาวสาวได้สาวเอา นะครับ และข่าวที่ เงินทุนในจีนไหลออกมหาศาลแบบเป็นประวัติการณ์เนี่ยกำลังกระจายไปทั่วโลก ต้องจับตาดูนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เรียกว่าธนาคารกลางของจีนเรียกว่า ขนหัวลุกเลย ดังนั้นถ้าอยู่ในระบบของธุรกิจ ประเทศจีนตอนนี้ขาดจริยธรรมทางธุรกิจมหาศาลครับ ไม่ให้เกียรติทุกประเทศ ทางการค้า แต่ทางการค้าจะใช้เสรีภาพจะอ้างเสรีภาพในการลงทุนในการทำนั่นทำนี่ นะฮะตอนนี้ประเทศไทยก็เจอเต็มๆครับ คนไทยเราหลายคนก็เป็นไงฮะ แสดงความเกลียดชังทางการเมืองชังทางยุโรปทางประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ ชอบจีน ตอนนี้ก็คงพูดยากนะครับในมุมนี้หมายความว่า จริยธรรมทางธุรกิจ ทางยุโรปอเมริกันเขาไม่มาวุ่นวาย ไม่มี อเมริกันเทาไม่มีญี่ปุ่นเทา ไม่มีอังกฤษเทา ไม่มีฟินแลนด์เทา ไม่มีเยอรมันเทา มีแต่จีนเทา แต่เพราะเหตุใดไม่รู้ทำไมประเทศไทยเปลี่ยนไปมากๆก็พิจารณานะครับว่าถ้าคุณอยากส่งประเทศนี้ให้กับลูกกับหลานของไทย อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี คนไทยตอนนี้แหละครับ คุณคิดอะไร แล้วคุณจะทำอย่างไร น่ากลัวนะครับผมโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ